สำหรับคนที่เป็นกรุ่มเลือดโอนะคะเราได้วิจัยพัฒนาสูตรตำรับนิลีน GO ค่ะกลุ่มโอนะคะจะเป็นลักษณะที่งานวิจัยพบว่าร่างกายค่ะจะสามารถที่จะหลังกดได้ดีแต่ระบบไทรอยค่ะมักจะแปรปวนและทำงานได้ไม่ค่อยดีดังนั้นเนี่ยจึงไม่สามารถย่อยพวกแป้งได้นะคะก็จะมีอาการที่เรียกว่าตัวบวมได้ง่ายน้าหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ง่ายในสูตรตำรับนี้ค่ะเราเลยใช้สารสกัดที่ช่วยแก้ไขใน ปัญหาเหล่านี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากตัวของโนนิหรือว่าลูกยอที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของระบบไทรอยระบบการเผาผลาญค่ะจะช่วยแก้ปัญหาป้องกันไม่ให้เกิดภาวะบวมหรือว่าอ้วนง่ายดังนั้นในตัวของนิรินจีโอนะคะจะสามารถช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการดูดซึมสารอาหาร ช่วยในเรื่องของการป้องกันการเกิดภาวะอ้วนง่ายจากการที่ทำงานของไทรอยที่ไม่สมดุลและยังมีส่วนช่วยในเรื่องของระบบการดูดซึมสารอาหารและก็การขับของเสียรวมถึงระบบเลือดด้วยค่ะ